มีเรื่องเดียวที่คอยขัดขวางตัวเราไว้จาก ชีวิตที่เราอยากมี อยากเป็น มันไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องเวลา แต่มันคือเสียงในหัวของเราเอง เสียงที่คอยบอกกับเราว่าเรายังไม่เก่งพอ มันสายไปแล้ว หรือบางทีก็แค่ไว้ทำพรุ่งนี้ละกัน เราทุกคนน่าจะเคยรู้สึกอะไรแบบนี้นะครับ รู้นะว่ามีอะไรที่ต้องทำเต็มไปหมดเลย แต่พอนึกถึงทั้งหมดพร้อมๆกันก็รู้สึกว่าโห เยอะจัง เราจะทำมันยังไง ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม คุณมีอะไรที่รู้ว่า ควรเริ่ม อยากเริ่มแต่ยังไม่ได้เริ่ม บ้างไหมครับ บางทีมันเหมือนกับการที่เรามองภูเขาลูกใหญ่ที่เราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มปีนยังไง เริ่มต้นตรงไหน แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถทำมันสำเร็จได้ไหม เคยอ่านเจอว่า เราต้องฝืนทำอะไรไปสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวพอมันทำได้แล้วเนี่ย หรือพอมันเริ่มทำไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าสู่ flow state ที่ทำให้เราทำต่อเนื่องได้เอง ผมก็ลองฝืนทำนะครับ แต่พอลองฝืนทำไปได้สักพักหนึ่งอะ สมองก็สั่งให้หยิบมือถือขึ้นมาเช็ค IG รอบที่100ของวันละ จนบางทีผมก็โทษว่าเพราะเราเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ผมไปลองหาข้อมูลมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเราขี้เกียจนะครับ สมองเรามองความกลัวทุกรูปแบบเป็นภัยคุกคาม มันก็เลยสั่งให้เราหนี แม้กระทั่งจากงานที่เรายังไม่ได้เริ่มก็ตาม แต่ว่าเราไม่สามารถวิ่งหนีจากงานที่ยังไม่ได้เริ่มได้ใช่ไหมครับ สมองก็เลยสั่งให้เราหนีโดยการที่เราหยิบมือถือหรือว่าไปดู Netflix แทน อาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่ทุกครั้งที่เราหนีจากงานที่เราต้องทำเนี่ย สมองกำลังบอกเราว่าขอบคุณนะที่เลือกทางที่ปลอดภัยกว่า เพราะตอนที่เราไถฟีดสมองเราจะหลั่งสารที่ชื่อว่าโดปามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขแล้วก็ความคาดหวัง มันทำให้เรารู้สึกดีอยู่ชั่วขณะหนึ่งเหมือนว่าเรากำลังมุ่งไปข้างหน้า แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ไปไหนเลย แค่ติดอยู่ในวงจรของความรู้สึกดีชั่วคราวเท่านั้น แล้วพอความสุขนั้นหมดสมองก็เลยเรียกร้องให้เรา กลับไปหามันอีกครั้ง เหตุผล ที่เราหยิบมือถือ เพื่อไปถ่าย IG หรือว่าดูซีรีส์ทั้งนั้นที่เรารู้ว่ามันไม่ควร นั่นก็เพราะสมองกำลังสั่งให้เรา หนีจากความไม่สบายใจ ไปหาความสุขสั้นๆที่สามารถควบคุมได้ง่ายกว่า นักจิตวิทยาหลายๆคนรวมถึงดร.ฟิลเซีย สรอย บอกว่าการที่เรา ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเราไม่แคร์หรือเราไม่สนใจนะครับ เรากลัวว่าสิ่งที่เราทำออกมามันจะไม่ดีหรือดีไม่พอ เรากลัวว่าเราอาจจะผิดหวังอีกครั้ง เรากลัวว่าความพยายามครั้งนี้มันก็จะพังลงเหมือนเดิม และในความกลัวนั้นน่ะเราก็เลย เลือกที่จะไม่เริ่มเพื่อปกป้องใจของเราเอง จริงๆแล้วเราไม่ได้หนีงาน แต่เราหนีจากความรู้สึกแย่ที่เรากลัวว่ามันจะเกิดขึ้นระหว่างนั้นต่างหาก ทีนี้พอเราผัดวันไปเรื่อยๆจนเราอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย เราก็จะยิ่งรู้สึกว่าเราห่างไกลจากความสำเร็จ เพราะว่าโลกโซเชียลทุกวันนี้ทุกอย่างมันไปไวมาก ทุกคนดูสำเร็จกันง่ายเหลือเกิน สำเร็จกันตั้งแต่อายุยังน้อย ยกตัวอย่างเช่น มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขาเริ่มก่อตั้ง Facebook ตั้งแต่อายุ 19 ใช่ไหมครับ Billie Eilish ออกอัลบั้มที่แบบโด่งดังไปทั่วโลกตั้งแต่อายุ 17 หรือแม้แต่กระทั่งเจนนี่ ที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ช่วงอายุ 20 กว่าๆ แล้ว มันก็อดไม่ได้หรอกครับที่เราจะหันกลับมามองแล้วก็มีเสียงในหัวว่าเอาแล้วฉันล่ะ ฉันทำอะไรอยู่ตรงนี้ ฉันจะเป็นยังไง ฉันจะสำเร็จได้ไหม แต่สิ่งที่เรามักลืมก็คือจังหวะชีวิตของเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆครับ เมื่อเรามองคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย เราก็อย่าลืมที่จะมองคนที่ ประสบความสำเร็จตอนอายุเยอะๆ เช่น J.K. Rowling ที่อายุ 32 แล้วเพิ่งได้ออกหนังสือ Harry Potter หลังจากที่เธอถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ครั้งแล้วครั้งเล่า หรือแม้กระทั่งผู้พันแซนเดอร์ของ KFC ที่เขาเริ่มสตาร์ทตัว KFC ตอนอายุ 62 แล้ว ที่ผมอยากบอกก็คือ อย่าตำหนิตัวเองนักเลยที่เรา เพิ่งเริ่มหรือยังไม่ได้เริ่มอะไรบางอย่าง เพราะหลายๆคน มีเวลาผลิบานไม่เหมือนกัน แต่ละคนเขาต้องล้มเหลวตั้งกี่ครั้งกว่าที่จะประสบความสำเร็จเพียงครั้งเดียว แต่หากเราประสบความสำเร็จครั้งนั้น มันก็จะชดเชยความล้มเหลวทั้งหมดที่เราเคยผิดพลาดไป ก่อนนี้ผมเองก็เคยโทษตัวเองใช่ไหมครับว่า เฮ้ย เราขี้เกียจ เราแบบไม่เริ่มไม่ทำอะไรสักทีอะไรเงี้ย แต่พอผมมาลองถามตัวเองดูอีกทีว่า จริงๆแล้วเราเป็นคนขี้เกียจ จริงไหมนะ ผมก็เลยย้อนกลับไปมองตอนที่ผมเขียนหนังสือ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ขี้เกียจนี่นะ ผมก็ค่อยๆเขียน บางวันผมไม่ได้เขียนทั้งบทนะ ผมก็เขียนแค่บรรทัดเดียว หรือเขียนแค่หัวข้อที่อยากเขียน หรือเขียนแค่ไอเดียด้วยซ้ำ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราทำไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นสัญญาณบอกกับตัวเองว่า เรายังไม่หยุดเดินนะ เรายังไม่หยุดพยายามนะ มันอาจจะดีก็ได้นะครับ ถ้าเรามอง การเติบโตของเราเป็นเหมือนกันที่เราวางแผนไปท่องเที่ยว ลองนึกดูสิครับ ตอนที่เราวางแผนไปเที่ยวเนี่ย แค่เราแบบเริ่มหาข้อมูล จองที่พัก คิดถึงคาเฟ่ที่อยากไป ร้านอาหารที่อยากไป หรือบางทีแค่เราแบบจินตนาการถึงบรรยากาศใหม่ๆที่เราจะได้เจอ เราก็รู้สึกสนุกขึ้นมาแล้วจริงไหมครับ นี่เรายังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยนะ เพราะความสุขมันไม่ได้อยู่แค่ตอนที่เราไปถึงจุดหมาย แต่มันอยู่ระหว่างทาง ตอนที่เราได้เริ่มทำตามความฝัน ทำตามสิ่งที่เราชอบ ไม่แน่ว่าถ้าเรามองอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เรากลับมาสนุกกับการวางแผนชีวิตเราอีกครั้งก็ได้นะครับ เหมือนกับที่ตอนที่เราวางแผนท่องเที่ยวอะ ความรู้สึกกลัวเส้นทางมันก็จะน้อยลงเมื่อเราได้วางแผน เหมือนที่ขงจื๊อเคยพูดว่า ไม่สำคัญว่าคุณจะเดินช้าขนาดไหนตราบเท่าที่คุณไม่หยุดเดิน ในโลกที่ทุกอย่างต้องเร็ว การโตช้าไม่ได้หมายความว่าเราไม่โตนะครับ แต่มันหมายความว่า เรากำลังโตในจังหวะของเรา และจังหวะแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเลย บางคนอาจจะต้องทำวันละนิดวันละหน่อยเพื่อให้รู้สึกว่ากำลังทำอะไรอยู่ บางคนอาจจะพักยาวๆแล้วค่อยทำทีเดียว เหมือนแบบการระเบิดออกมามันถึงจะ work บางคนอาจจะต้องมี deadline ก่อนถึงจะเริ่มขยับ บางคนอาจจะ ต้องรู้สึกสงบก่อนถึงจะมีพลังในการทำงาน ผมว่าเราน่าจะต้องสังเกตจังหวะของตัวเองให้มากขึ้น เพราะถ้าเราไม่รู้ระบบตามธรรมชาติของเราเองแล้วเนี่ย เราก็จะหมดแต่โทษว่าเอ้ยฉันมันขี้เกียจ ฉันมันทำได้ไม่ดี เหมือนต้นไม้แต่ละต้นที่มีฤดูในการบานแตกต่างกันไป ที่บ้านผมมีดอกไม้สีม่วงต้นหนึ่ง ที่ทุกเช้ามันก็จะออกดอกบานสวยงาม และตอนบ่ายมันก็จะร่วงโรย แต่วันรุ่งขึ้นมันก็จะบานอีกครั้ง มันไม่ได้พยายามที่จะบานตลอดเวลา มันแค่ซื่อสัตย์กับจังหวะของมันเอง เหมือนมันกำลังพยายามจะบอกเราว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เริ่มต้นกันใหม่ได้ และเราเองก็ไม่จำเป็นต้องบานตลอดเวลาเหมือนกัน แค่เราอย่าลืมรดน้ำให้กับใจเราบ้างก็พอ